ป่วยทิพย์
ทีนี้เรื่องราวก่อนหน้านี้สำหรับความเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.เห็นว่าตามติดในเรื่องกรณีป่วยทิพย์อยู่ใช่ไหมคะเรื่องราวก็คือเหมือนจะอยู่ที่ปปช.ตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะพี่ตั้มคะ
ก็ ที่เราไปล่าสุดที่ไป ขอคำชี้แจงรวมทั้ง ยื่น พยานบุคคลเพิ่มนะครับโดยให้เรียกสอบท่าน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กรณีที่ออกมาพูดว่าผมจะ
อ๋อ
ได้พบ ทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 นั้นก็อาจจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ปปช.สามารถเรียกมาสอบได้ ไปพบท่านผู้ช่วยเลขาธิการปปช.เนี่ย ก็ได้หารือถึงความคืบหน้า มันจะครบ1 ปีแล้วที่เรายื่นสอบสวนข้อเท็จจริงไปเนี่ยตอนนี้ปปช.เองก็ยังไม่ได้ตั้ง องค์คณะขึ้นมาไต่สวนเพียงแต่ได้สอบถามสอบปากคำ ทั้งแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจแพทย์จากราชทัณฑ์หรือเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์ ต่างๆเนี่ย ไปแล้ว20 ปากนะครับในส่วนของพยานบุคคลที่สอบไปแล้วเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าครบถ้วนแบบไหนยังไงเพราะมันอยู่ในสำนวนของปปช.
ค่ะ
เอกสารที่ต้องการเพิ่มในการที่จะยืนยันว่า คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยป่วยจริงหรือไม่ก็คือเวชระเบียน
อืม
บันทึกการรักษาตัว คือปปช.เนี่ยชี้แจงว่าได้ขอไปตั้งแต่ ตอนต้นๆที่คปท.ไปยื่นหนังสือไว้แต่ทางโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ให้มา รวมทั้งเอกสารจากประวัติจากกรมราชทัณฑ์เอง
อืม
คือเอกสารที่เป็นเอกสารราชการที่บันทึกการป่วยของ นักโทษทักษิณเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับมาเลย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลตำรวจเรื่องเวชระเบียนเนี่ย
อืม
โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงกลับมาที่ปปช.ว่า เรื่องนี้ได้ส่งไปยัง กองกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าสามารถจะส่งข้อมูลตรงนี้มาให้ที่ปปช.ได้ไหมซึ่งเท่ากับเป็นการประวิงเวลาไปอีกเพราะกองกฎหมายกว่าจะประชุม คณะกองหรือว่าผู้รับผิดชอบได้เนี่ย ก็ต้องขยายเวลาไปอีกดังนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการเตะถ่วงว่าเอกสารสำคัญที่ระบุ ทิศทางของคดีทิศทางของผู้ต้องขังเนี่ย ไม่สามารถส่งมาได้มันอาจจะทำให้สำนวนอ่อนซึ่ง เราก็ได้สอบถามทางปปช.ไว้ว่าแล้วแบบนี้สภาพบังคับ มันจะสามารถทำได้ไหมก็ในเมื่อ หน่วยงานที่ขอเอกสารไปเขาไม่ให้มาอย่างเงี้ยคดีมันจะถูกจำหน่ายความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่านก็ยืนยันว่าถ้าเรื่องนี้เขายังไม่ส่งมาจะมีการติดตามไปอีก3
ค่ะ
ครั้ง นะครับในกรอบของเวลา1 เดือนเดี๋ยวติดตามกันอีก3 ครั้งถ้าไม่ได้ มันก็มี2แนวทางก็คือส่งเรื่องให้กับปปช.ชุดใหญ่ ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงหรือจะใช้สภาพบังคับมาตรา 34 ของพรบปปช.ที่ ไม่เคยใช้มาเลยก็คือว่าถ้าหน่วยงานยังดื้อแพ่งในการที่ไม่ส่งเอกสารมาประกอบสำนวนเนี่ย ก็มีโทษจำคุก1 ปี
อืม
นะครับ เราก็ยืนยันว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องใช้มาตรา 34 ของพรบปปช.ในการที่ต้องขอเอกสารมาเพราะว่า เวชระเบียนเนี่ย เวชระเบียนสามารถ เอาออกมาได้เพื่อประกอบคดีนะครับซึ่งมีความชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้เอามาเปิดเผยให้กับบุคคลที่3เพียงแต่เอามาประกอบคดีดังนั้นสามารถเอามาได้
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นแนวทางที่ได้ตกลงหารือกับปปช.เขา
อืม
แต่เขาไม่ให้หรอกครับ
ซึ่ง เออ
ทายเขาให้ไปนานแล้วเพราะว่าในห้องวิกฤตเนี่ยมันต้องมีโน้ตพยาบาล nurse note
อืม
ต้องวัดอุณหภูมิทุก15 นาทีต้องวัดออกซิเจนปลายนิ้วชี้ต้องใส่โอ้ต้องมีตลอดนะครับแล้วถามชื่อแค่พยาบาลเข้าเวรแม่งก็ไม่มีแล้วอ่ะ
คือก็อย่างที่ท่านบรรณวิทย์บอกว่า คือถ้าโรงพยาบาลตำรวจให้คงให้มานานแล้วเพียงแต่ว่า เขาก็ไม่มีเหตุผลในการที่จะไม่ให้เขาเลยต้องรีบส่งไปที่กองกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ผมว่าเขาไม่มีนะครับเขาไม่มีพยาบาลคนไหนล่ะครับที่ไม่ได้เข้าเวรและจะรับอาสาว่าเข้าเวรนะคุกอยู่ข้างหน้าเลยอะครับ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วมันต้องวัดโอ้โหวัดอุณหภูมินี่มันวัดกันเรียกว่าชั่วโมง 2-3 ครั้งเลยวิกฤตแล้วคนไข้วิกฤตเนี่ยเสรีเข้าไปเยี่ยมไปได้ยังไงวะ ก็สนุกกันใหญ่เลย
คือ คุณเสรีไปในฐานะอะไรแกไม่ได้อยู่ใน1 ใน 10ของผู้ที่สามารถเทียมได้
อาจจะเข้าไปในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพฤติกรรมต้องสงสัยว่านักโทษจะตายหาหรือเปล่าก็เลยไปดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่สำคัญนะไปร่วมกันวางแผนเพื่อกระทำความผิดด้วยนะฮะ
อืม
คือเขาไปบอกว่าเขาให้คุณเสรีไปถอนฟ้องคุณเศรษฐาทั้งที่รู้ว่ากระทำผิดคุณเสรีก็บอกว่ามันผิดกฎหมายถ้าไปถอนแต่คุณเสรีก็ทำตามนั่นคือไปร่วมกันวางแผนในการกระทำความผิดร่วมกัน
อืม
โอ้โห อันนี้พี่ชิดครับเสรีเขาไม่ผิดหรอกครับเขาบอกเนื่องจากทักษิณเป็นผู้มีบารมีเหนือระบบสั่งได้ครับ <laughs> ไม่ใช่ผู้มีบารมีนอกระบบนะครับผู้มีบารมีนอกระบบ สั่งไม่ได้นี่ผู้มีบารมีเหนือระบบนะครับสั่งต้องทำครับ
เหนือระบบใช่ครับใช่ครับ
เหนือระบบครับ เหนือระบบครับก็ดูนายกนั่งพูดกับเขาดิครับ จบไหมล่ะ
อา
ป่วยทิพย์